หน้า 1 จาก 14 1. บทที่ 17 การสืบพันธุ์ในสัตว์ Animal Reproduction and Development 1. วิวัฒนาการของระบบสืบพันธุ์ในสัตว์ การสืบพันธุ์ reproduction เป็นการเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันสามารถเกิดขึ้นได้ 2 แบบ คือ 1. การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ sexual reproduction ซึ่งเป็นการสืบพันธุ์ที่ไม่มีการปฏิสนธิ 2. การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ sexual reproduction เป็นการสืบพันธุ์ที่มีการปฏิสนธิ ตารางแสดงความแตกต่างของการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ และการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ sexual reproduction การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ sexual reproduction เป็นการสืบพันธุ์ที่ไม่มีการปฏิสนธิ fertilization ระหว่างเซลล์สืบพันธุ์ได้โดยสัตว์อาจมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์หรือไม่มีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ ก็ได้ตัวอย่างของการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศสามารถสรุปได้ดังนี้ การแบ่งตัว fission ลักษณะของการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ การเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิต โดยทำให้ลูกที่เกิดขึ้นมีขนาดเท่ากัน เช่นการแบ่งตัวของดอกไม้ทะเล ปะการัง ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 2 จาก 14 2. การแตกหน่อ budding ลักษณะของการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ การเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กกว่าพ่อแม่เรียกว่าหน่อ bud เช่นการแตกหน่อของไฮดรา ในฟองน้ำน้ำจืดจะมีการแตกหน่อในโครงสร้างที่เรียกว่า gemmule gemmule การงอกใหม่ regeneration ลักษณะของการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ การที่ชิ้นส่วนของร่างกายที่หลุดออกสามารถเจริญเป็นสิ่งมีชีวิตตัวใหม่อีกตัวหนึ่ง การงอกใหม่ที่เป็นการสืบพันธุ์จะต้องได้สิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนเพิ่มขึ้น เช่นการงอกใหม่ของพลานาเรีย การงอกใหม่ของดาวทะเล อาจเรียกการงอกใหม่ที่เป็นการสืบพันธุ์ว่า fragmentation หรือ fissiparity Parthenogenesis ลักษณะของการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ การที่ไข่สามารถเจริญเป็นตัวเต็มวัยได้ โดยไม่ต้องมีการปฏิสนธิ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศที่มีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ขึ้น เช่นผึ้งตัวผู้ไรแดงโรติเฟอร์ และสัตว์เลื้อยคลานบางชนิด การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ sexual reproduction การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ sexual reproduction เป็นการสืบพันธุ์ที่มีการปฏิสนธิ fertilization ระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ male gamete sperm และเซลล์สืบพันธุ์ตัวเมีย female gamete egg โดยสัตว์อาจมีเพศแยกเป็นเพศผู้และเพศเมียในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์คนละชนิดเรียกสัตว์ กลุ่มนี้ว่าเป็น dioecious หรือ gonochoristic species ขณะที่สัตว์บางชนิดอาจมีสองเพศในตัวเดียวกัน เรียกสัตว์กลุ่มนี้ว่า hermaphrodite 2. ระบบสืบพันธุ์เพศชาย male reproductive system ระบบสืบพันธุ์เพศชายประกอบด้วยส่วนต่างๆ ดังนี้ ดูภาพประกอบ 1. อัณฑะ testis เป็นโครงสร้างที่สร้างอสุจิและสร้างฮอร์โมนเพศชายอยู่ภายในถุงหุ้มอัณฑะ Scrotum ซึ่งทำหน้าที่ช่วยในการปรับอุณหภูมิให้ต่ำกว่าร่างกายเล็กน้อยสำหรับใช้ในการสร้างอสุจิภายใน อัณฑะประกอบด้วยส่วนต่างๆ ดังนี้ 1.1 หลอดสร้างอสุจิ Seminiferous tubule ท่อขนาดเล็กขดอยู่ภายในประกอบด้วยเซลล์ ต่างๆ ดังนี้ สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีดำขนาดเล็กเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเซลล์อสุจิ สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีดำขนาดเล็กเซลล์เซโรไท Sertoli cell เป็นเซลล์พี่เลี้ยงในการสร้างเซลล์อสุจิ สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีดำขนาดเล็กเซลล์เลดิก Leydig cell หรือ interstitial cell เป็นกลุ่มเซลล์ที่แทรกอยู่ระหว่าง หลอดสร้างอสุจิเกี่ยวข้องกับการสร้าง เทสโทสเตอโรน ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 3 จาก 14 3 1.2 หลอดเก็บอสุจิ Epididymis บริเวณที่เก็บพักอสุจิและกระตุ้นการทำงานของอสุจิ 2. ท่อนำอสุจิ Vas deferens ท่อที่ทำหน้าที่ในการนำอสุจิให้เคลื่อนไปยังภายนอกร่างกาย 3. ต่อมต่างๆ ภายในระบบสืบพันธุ์เพศชายมีดังนี้ 3.1 ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงสุจิ Seminal vesicle เป็นต่อมหนึ่งคู่ที่ทำหน้าที่สร้างและหลั่ง ของเหลวที่มีสีเหลืองอ่อนประกอบด้วยเมือกต่างๆ วิตามินซีกรดอะมิโนน้ำตาลฟรุกโทส ซึ่งจัดเป็นแหล่ง พลังงานของเซลล์อสุจิ 3.2 ต่อมลูกหมาก prostate gland เป็นต่อมขนาดใหญ่หนึ่งต่อมที่ทำหน้าที่สร้างและหลั่ง ของเหลวที่มีสมบัติเป็นเบส เพื่อทำให้ช่องคลอดของเพศหญิง ซึ่งมีสภาพเป็นกรดเปลี่ยนสภาพเป็นกลาง เมื่ออสุจิเคลื่อนเข้าสู่ช่องคลอดก็จะสามารถเข้าปฏิสนธิได้ 3.3 ต่อมคาวเปอร์ Cowper's gland หรือ bulbourethral gland เป็นต่อมขนาดเล็ก 1. คู่ที่ทำหน้าที่สร้างและหลั่งของเหลวใสก่อนการหลั่งจริงเชลือซิดสารนี้จะทำหน้าที่ลดความ เป็นกรดภายในท่อปัสสาวะของผู้ชายหล่อลื่นท่อปัสสาวะ ซึ่งของเหลวที่หลั่งออกมาพร้อมของเหลวจากต่อม นี้อาจจะมีเซลล์อสุจิอยู่ด้วย 4. องคชาต penis เป็นอวัยวะหลักที่เกี่ยวข้องกับการมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งจะใช้ในการสอดใส่ เข้าไปในช่องคลอดเพื่อให้อสุจิสามารถเคลื่อนเข้าไปปฏิสนธิได้ภายในองคชาตจะประกอบด้วยท่อรวมของท่อ ปัสสาวะและอสุจิ ยูรีตรา การสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศชาย Spermatogenesis กระบวนการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศชายเกิดขึ้นในหลอดสร้างอสุจิ Seminiferous tubule ใน อัณฑะโดยมีเซลล์ spermatogonia 2N อยู่เป็นจำนวนมากและมีการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเพื่อเพิ่มจำนวนตลอดระยะเวลาที่อยู่ในครรภ์จากนั้นเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นเซลล์ spermatogonia บางเซลล์ก็จะ พัฒนาเป็นเซลล์ขนาดใหญ่ขึ้นเรียกว่า primary spermatocyte 2N เมื่อได้รับเทสโทสเตอโรนมากระตุ้น เซลล์ primary มีการแบ่งเซลล์ในระยะไมโอซิสไอกลายเป็น secondary spermatocyte N จำนวน 2 เซลล์ก่อนจะแบ่งต่อในระยะไมโอซิส 2 กลายเป็น spermatid N จำนวน 4 เซลล์ดังภาพ ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 4 จาก 14 4 ดูภาพประกอบ ซึ่งกระบวนการสร้างเซลล์อสุจินี้จะเกิดขึ้นโดยมีเซลล์พี่เลี้ยง Sertoli cell ที่อยู่ภายในหลอด สร้างอสุจิช่วยในการนำสารอาหารและแก๊สต่างๆ มาให้กับเซลล์ต่างๆ ได้ หลังจากนั้นสเปอร์เมทิดจะเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของเซลล์จากเซลล์ธรรมดาให้ กลายเป็นเซลล์อสุจิที่สมบูรณ์ spermatozoa โดยส่วนหัวของเซลล์อสุจิมีการสร้างแอโครโซมสำหรับ บรรจุเอนไซม์ในการย่อยสารห่อหุ้มเซลล์ไข่ของเพศหญิง มีการพัฒนาส่วนหางที่เป็นเฟลเจลมขึ้นและมี การสลัดส่วนของไซโทพลาซึมบางบริเวณทิ้งไปซึ่งไซโทพลาซึมส่วนเกินนี้จะถูกกำจัดด้วยกระบวนการแฟโกไซโทซิสด้วยเซอร์โทลิเซลล์ต่อไปกระบวนการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของเซลล์จากสเปอร์เมทิดเป็นเซลล์อสุจิที่สมบูรณ์นี้เรียกว่า spermiogenesis ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 5 จาก 14 5. ฮอร์โมนกับระบบสืบพันธุ์เพศชาย การทำงานของฮอร์โมนในระบบสืบพันธุ์เพศชายจะเกิดขึ้นเมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่น puberty อายุ ประมาณ 13 ปีสมองส่วนไฮโพทาลามันจะสร้างและหลั่ง GnRH มากระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหน้าให้หลั่งฮอร์โมน FSH Follicle Stimulating Hormone ซึ่งไปกระตุ้นให้เกิดกระบวนการสร้างอสุจิส่วน LH Luteinizing Hormone จากต่อมใต้สมองส่วนหน้าจะกระตุ้นเซลล์เลดิก Leydig cell ที่แทรกอยู่ระหว่าง หลอดสร้างอสุจิในอัณฑะให้สร้างเทสโทสเตอโรนสำหรับควบคุมการทำงานของระบบสืบพันธุ์และควบคุม ลักษณะทางเพศทุติยภูมิ Secondary Sex Characteristics 3. ระบบสืบพันธุ์เพศหญิง Female Reproductive System ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงประกอบด้วยส่วนต่างๆ ดังนี้ ดูภาพประกอบ 1. รังไข่ Ovary โครงสร้างหลักที่เกี่ยวข้องกับการสร้างไข่และการสร้างฮอร์โมนเพศหญิง 2. มดลูก uterus โครงสร้างที่มีการฝังตัวของเอมบริโอ โดยเอมบริดอจะฝังตัวที่ผนังมดลูกชั้น ใน endometrium ถ้าหากไม่มีการปฏิสนธิเกิดขึ้นผนังมดลูกชั้นในจะเกิดการหลดลอกออกเป็นประจำเดือน 3. ท่อนำไข่ oviduct หรือปีกมดลูก uterine tube บริเวณที่เกิดการปฏิสนธิขึ้นและนำพา ไข่ embryo มาฝังตัวที่บริเวณมดลูก โดยจะมีเซลล์ที่มี cilia oil โบกพัด 4. ปากมดลูก cervix บริเวณมดลูกตอนล่างที่ติดกับช่องคลอดมีลักษณะเป็นปากแคบเข้าหา กัน 5. ช่องคลอด vagina ส่วนปลายสุดของระบบสืบพันธุ์เพศหญิง บริเวณที่รองรับการสอดใส่ ขององคชาต ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 6 จาก 14 6. การสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิง การสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงจะเกิดขึ้นในรังไข่โดยมีเซลล์ตั้งต้นเป็น oogonia 2N ซึ่งจะมีการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเพื่อเพิ่มจำนวนและมีเซลล์ oogonium เซลล์หรือเปลี่ยนเป็นเซลล์ที่มีขนาด ใหญ่ขึ้นเรียกว่า primary oocyte 2N ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้พบได้ตั้งแต่ในระยะฟีตัสและจะหยุดเมื่อ คลอดออกมาโดย primary oocyte จะหยุด meiotic arrest อยู่ที่ระยะ prophase I จนกว่าจะเข้าสู่วัยรุ่น เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นฮอร์โมนเพศจะกระตุ้นให้ primary oocyte มีการแบ่งไมโอซิส I จนกลายเป็นเซลล์ขนาด ใหญ่ที่เรียกว่า secondary oocyte N ซึ่งหยุดอีกครั้งที่ระยะเมทาเฟส 2 นอกจากนี้จะมีเซลล์ขนาดเล็ก เกิดขึ้นได้เรียกว่า first polar body เมื่อร่างกายมีระดับ FSH และ LH เหมาะสม secondary oocyte จะมีการตกไข่ ovulation ซึ่งถ้าได้รับการปฏิสนธิ secondary oocyte จึงจะเกิดการแบ่งไมโอซิส 2 จน สมบูรณ์กลายเป็น ooid N และ second polar body ซึ่ง polar bodies ทั้งหมดจะสลายตัวไปการสร้าง เซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงสรุปได้ดังภาพที่ 4 และความแตกต่างของการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศชายและเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงสามารถสรุปได้ดังตาราง ตารางเปรียบเทียบการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศชายและการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิง ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 7 จาก 14 7. ฮอร์โมนกับระบบสืบพันธุ์เพศหญิง การทำงานของฮอร์โมนในระบบสืบพันธุ์เพศหญิงจะมีความซับซ้อนมากกว่าในเพศชายเนื่องจาก ในเพศหญิงจะมีรอบเดือน menstruation ซึ่งเกิดจากการทำงานร่วมกันของฮอร์โมน 5 ชนิด คือ GnRH FSH LH เอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนที่สัมพันธ์กันโดยผู้หญิงเริ่มมีประจำเดือนครั้งแรก menarche เมื่ออายุประมาณ 11-12 ปี หลังจากนั้นจะมีประจำเดือนไปเรื่อยๆ จนถึงอายุประมาณ 50 ปีประจำเดือนจะหมดไปแล้วเข้าสู่ระยะวัยทอง menopause รอบเดือนของผู้หญิงจะเริ่มต้นจากการที่สมองส่วนไฮโพทาลามัสหลั่ง GnRH ออกมากระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหน้าให้สร้างและหลั่ง FSH ซึ่ง FSH นี้จะไปกระตุ้นฟอลลิเคิลภายในรังไข่เมื่อฟอลลิเคิลเจริญ และพัฒนามากขึ้นเซลล์ในฟอลลิเคิลจะเริ่มสร้างเอสโตรเจน เอสโตรเจนออกมาเพิ่มขึ้นจนกระทั่งถึงช่วงที่ เอสโตรเจนมีปริมาณสูงพอก็จะไปกระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหน้าให้หลั่ง FSH และ LH ออกมาเพิ่มขึ้น แต่ ปริมาณ LH จะสูงขึ้นมากกว่า FSH เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า LH surge ก็จะทำให้เซลล์ secondary oocyte หลุดออกจากรังไข่เกิดการตกไข่ขึ้นได้ หลังจากไข่ตกไปแล้ว ส่วนของฟอลลิเคิลเดิมจะเปลี่ยนไปเป็นกลุ่มเนื้อเยื่อสีเหลืองที่เรียกว่า คอร์ปัสลูเทียม corpus luteum ซึ่งจะสร้างและหลั่งโปรเจสเตอโรนและเอสโตรเจนโดยฮอร์โมนทั้งสอง นี้จะกระตุ้นการเจริญจองเยื่อบุผนังมดลูกชั้นในถ้าไข่หลุดออกไปแต่ไม่ได้รับการปฏิสนธิส่วนของคอร์พัส ลูทีอัมจะฝ่อไปกลายเป็นคอร์พัสอัลบิคอนส์ในท้ายที่สุดและทำให้เยื่อบุผนังมดลูกชั้นในเกิดการหลุด ลอกออกไปกลายเป็นประจำเดือนเมื่อระดับโปรเจสเตอโรนและเอสโตรเจนลดลงทำให้ไม่มีฮอร์โมนไปยับยั้งไฮโพทาลามัสส่งผลให้ไฮโพทาลามัสหลั่ง GnRH เพิ่มขึ้นและเป็นการสู่รอบเดือนครั้งต่อไปได้โดยทั่วไป ในมนุษย์รอบของประจำเดือนจะครอบคลุมระยะเวลาทั้งหมด 28 วันการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนต่าง หาหะ ฟอลลิเคิลและการเปลี่ยนแปลงของผนังมดลูกในรอบเดือนแสดงได้ดังภาพ ดูภาพประกอบ ยาคุมกำเนิด contraceptive pill เป็นยาที่มีเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนสังเคราะห์ เมื่อ ผู้หญิงรับประทานยาคุมเข้าไปจะทำให้มีระดับของฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนสูงแล้วจึงส่ง ผลให้เกิด negative feedback mechanism ไปยับยั้งการหลั่ง GnRH จากไฮโพทาลามัสและยับยั้งการ หลั่ง FSH และ LH จากต่อมใต้สมองส่วนหน้าตามลำดับทำให้ไม่กระมอนตกไข่ขึ้น ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 8 จาก 14 8 ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 9 จาก 14 9 4 การเจริญเติบโตของสัตว์ Animal Development การเติบโต Growth ประกอบขึ้นจาก 2 กระบวนการ คือ 1. การเพิ่มจำนวนเซลล์ Cell Proliferation 2. การขยายขนาดของเซลล์ Cell Extension การเจริญ Development มีความหมายกว้างกว่าการเจริญเติบโตโดยประกอบขึ้นจาก 4 กระบวนการ คือ 1. การเพิ่มจำนวนเซลล์ Cell Proliferation 2. การขยายขนาดของเซลล์ Cell Extension 3. การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของเซลล์ Cell Differentiation 4. การรวมกลุ่มกันของเซลล์เพื่อสร้างเป็นเนื้อเยื่อและอวัยวะ Morphogenesis ขั้นตอนของการเจริญในสัตว์ประกอบด้วยขั้นตอนย่อยๆ ดังนี้ 1. การปฏิสนธิ Fertilization กระบวนการรวมกันของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย เซลล์ไข่ที่ได้รับการปฏิสนธิ Fertilized เรียกว่าไซโกต ไซโกต เมื่อเริ่มแบ่งเซลล์ จะเป็นเอมบริโอ ขั้นตอนการสืบพันธุ์ของเม่นทะเลสรุปได้ดังนี้ 1. สเปิร์มของเม่นทะเลจะย่อยชั้น jelly coat โดยเอนไซม์จากแอโครโซมของสเปิร์ม 2. สเปิร์มยื่น acrosomal process ซึ่งมีโปรตีนสำหรับจับกับตัวรับ receptor ที่อยู่บน เซลล์ไข่ในการระบุว่าเป็นชนิด species เดียวกันหรือไม่ 3. มีกลไกในการป้องกันการปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์มากกว่า 1 ตัว Block to Polyspermy 4. การรวมกันของนิวเคลียสสเปิร์มและเซลล์ไข่ ขั้นตอนการสืบพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมมีลักษณะหลายอย่างที่แตกต่างจากเม่นทะเล ออกไปเช่นเซลล์ไข่ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมจะไม่มีชั้น jelly coat แต่จะมีชั้น corona radiata แทน 2. Cleavage การเพิ่มจำนวนเซลล์ของไซโกตจากการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสทำให้มีจำนวนเซลล์มากขึ้น แต่ขนาดของเซลล์จะลดลงส่งผลให้ขนาดของเอมบริโอโดยรวมมีขนาดเท่าเดิม นักชีววิทยาการเจริญแบ่งไข่ออกเป็น 4 ชนิดตามปริมาณไข่แดงที่สะสมอยู่ภายใน คือ 1. Alecithal เป็นไข่ที่ไม่มีไข่แดงหรือมีไข่แดงมีปริมาณน้อยมากเช่นไข่ของสัตว์ เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม 2. Oligolecithal ซึ่งมีไข่แดงมากขึ้นแต่ก็ยังจัดว่ามีปริมาณไข่แดงน้อยเช่นไข่ของ เม่นทะเล 3. Mesolecithal จัดเป็นไข่ที่มีปริมาณไข่แดงปานกลางพบในไข่ของสัตว์สะเทินน้ำ สะเทินบก 4. Polylecithal เป็นไข่ที่มีไข่แดงสะสมอยู่ปริมาณมากเช่นไข่ของสัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์ปีก ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 10 จาก 14 10 นักชีววิทยาการเจริญแบ่งการกระจายของไข่แดงในเซลล์ออกเป็น 3 ชนิด คือ 1. Isolecithal เป็นไข่ที่มีปริมาณไข่แดงกระจายสม่ำเสมอทั้งเซลล์เช่นไข่ของเม่น ทะเล 2. Telolecithal เป็นไข่ที่มีไข่แดงสะสมอยู่ด้านในด้านหนึ่งสูงกว่าถ้ามีความแตกต่าง ของการกระขายไข่แดงปานกลางเรียก moderately telolecithal เช่นไข่กบแต่ถ้าไข่แดงแยกจากส่วน อื่นชัดเจนแต่เรียกว่า heavily telolecithal เช่นไข่ของสัตว์เลื้อยคลานไข่ของสัตว์ปีก จากปริมาณไข่แดงและการกระจายของไข่แดงจึงทำให้นักชีววิทยาแบ่งการคลีเวจได้2รูป แบบหลัก คือ 1. Holoblastic cleavage สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีดำขนาดเล็กการคลีเวจที่มีการแบ่งเซลล์ตลอดทั้งเอมบริโอ สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีดำขนาดเล็กพบในไข่ที่มีปริมาณไข่แดงค่อนข้างน้อย โดยอาจแบ่งเซลล์ขนาดเท่ากันตลอดเช่น ไข่ เม่นทะเลหรืออาจแบ่งเซลล์แล้วได้เซลล์ที่มีขนาดไม่เท่ากันเช่นไข่ของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก 2. Meroblastic cleavage สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีดำขนาดเล็กการคลีเวจที่มีแบ่งเซลล์เพียงบางส่วนของเอมบริโอเท่านั้น สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีดำขนาดเล็กพบในเซลล์ไข่ที่มีการสะสมไข่แดงในปริมาณมากเช่นไข่สัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ปีก เอมบริโอช่วงท้ายของระยะคลีเวจประกอบขึ้นจากเซลล์จำนวนมากเรียกว่า morula 3. Blastulation Blastulation กระบวนการที่เซลล์ของเอมบริโอมีการจัดเรียงตัวเป็นชั้นอยู่รอบนอกตรงกลางมีลักษณะเป็น โพรงที่มีของเหลวบรรจุอยู่เรียกว่า blastocoel สำหรับให้เซลล์สามารถเกิดการเคลื่อนที่ได้ การ blastulation ในกบจะทำให้เอมบริโอมีเซลล์2เซลล์มีขนาดไม่เท่ากันโดยด้านบนจะมี ไข่แดงน้อยกว่าจึงทำให้เซลล์ด้านบนมีการแบ่งเซลล์ไวกว่าเซลล์มีขนาดเล็กเรียกว่าด้าน Animal Pole ขณะที่ด้านล่างมีไข่แดงมากกว่าจึงทำให้เซลล์มีการแบ่งเซลล์ช้าและมีขนาดใหญ่กว่าเรียกด้านล่างนี้ว่า Vegetative Pole การเกิด blastulation ในไก่จะมีการแบ่งเซลล์เกิดที่บริเวณ germinal disc เท่านั้น ดยการ เกิด blastulation ในไก่จะเกิดจากการเคลื่อนที่ของเซลล์และทำให้เกิดเป็นโพรง blastocoel ขึ้น ในมนุษย์เอมบริโอที่อยู่ในระยะ blastula จะเรียกว่า blastocyst ซึ่งเป็นระยะที่เกิดการฝัง ตัวในผนังมดลูกชั้นใน endometrium โดยเอมบริโอระยะนี้จะประกอบด้วยเซลล์2กลุ่ม คือ 1. Trophoblast เรียงตัวอยู่รอบนอกเจริญต่อไปเป็นรก placenta 2. Inner cell mass รวมกลุ่มอยู่ด้านใจเจริญเป็นอวัยวะต่างๆของตัวอ่อน 4. Gastrulation Gastrulation กระบวนการที่เซลล์ในเอมบริโอมีการจัดเรียงเป็นเนื้อเยื่อแรกเกิด germ layer 3 ชั้น คือ ชั้นเอกโทเดิร์ม ectoderm ชั้นมีโซเดิร์ม mesoderm และชั้นเอนโดเดิร์ม endoderm ตามลำดับบากด้าน นอกเข้าสู่ด้านในซึ่งชั้นเนื้อเยื่อแต่ละชั้นนี้จะมีการพัฒนาเปลี่ยนเป็นอวัยวะต่างๆในร่างกายสรุปได้ดังนี้ ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 11 จาก 14 11 สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีดำขนาดเล็กชั้นเอกโทเดิร์ม ectoderm อวัยวะและเนื้อเยื่อเจริญเมื่อเป็นตัวเต็มวัย ชั้นเอพิเดอร์มิสของผิวหนังเซลล์เนื้อเยื่อบุผิวในปากและทวารหนักระบบประสาทกระจกตาและเลนต้าเซลล์รับความรู้สึกในผิวหนัง สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีดำขนาดเล็กชั้นมีโซเดิร์ม mesoderm อวัยวะและเนื้อเยื่อเจริญเมื่อเป็นตัวเต็มวัย ระบบโครงกระดูกและกล้ามเนื้อระบบหมุนเวียนเลือดระบบขับถ่ายระบบสืบพันธุ์ยก เว้นเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เยื่อบุช่องต่างๆภายในร่างกาย สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีดำขนาดเล็กชั้นเอนโดเดิร์ม endoderm อวัยวะและเนื้อเยื่อเจริญวะเมื่อเป็นตัวเต็มวัย เซลล์บุผิวในระบบย่อยอาหารและระบบทางเดินหายใจตับตับอ่อนต่อมไทรอยด์ต่อม พาราไทรอยด์ต่อมไทมัสท่อปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะเซลล์ที่บุระบบสืบพันธุ์ การเคลื่อนที่ของเซลล์ในระยะแกสทรูลาจะนำไปสู่การพัฒนาช่องภายในที่เรียกว่า อาเคนเทระซึ่งจะพัฒนาต่อไปเป็นท่อทางเดินอาหารบริเวณช่องเปิดของแกสตราซินนี้จะเรียกว่า Blastopore ซึ่งการพัฒนาของ Blastopore นี้จัดเป็นเกณฑ์ในการจัดจำแนกสัตว์ในอาณาจักรสัตว์ซึ่งจะได้ กล่าวต่อไป 5. Organogenesis Organogenesis กระบวนการที่เนื้อเยื่อทั้ง 3 ชั้นของเอมบริโอมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอวัยวะต่าง หาหะ ระบบแรกที่มีการพัฒนาคือระบบประสาทด้วยกระบวนการที่เรียกว่า Neurogenesis โครงสร้างที่อยู่นอกตัวเอมบริโอ Extraembryonic membrane ในสัตว์มีกระดูกสันหลังที่อาศัยอยู่บนบกกลุ่มที่เรียกว่า amniote amniote ซึ่งมีสมาชิก ประกอบขึ้นจากสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ปีกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมจะมีการปรับตัวของรูปแบบตัวอ่อน ทำให้สามารถอยู่ในที่ที่แห้งแล้งและไกลจากแหล่งน้ำได้โดยการมีโครงสร้างพิเศษที่เจริญมาจากเนื้อเยื่อ แรกเกิด germ layer ทั้ง 3 ชั้นที่เรียกว่าโครงสร้างที่อยู่นอกตัวเอมบริโอ extraembryonic membrane ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ดูภาพประกอบ คอเรียน chorion ลักษณะและหน้าที่ ส่วนที่อยู่นอกสุดของเอมบริโอมักอยู่ติดกับเปลือกไข่ เจริญมาจากเนื้อเยื่อแรกเกิดชั้นเอ็กโทเดิร์มและเมโซเดิร์ม มีหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส Gas Exchange ในมนุษย์จะรวมกับผนังมดลูกชั้นในแล้วเจริญไปเป็นรก placenta ถุงน้ำคร่าม amnion ลักษณะและหน้าที่ เจริญมาจากเนื้อเยื่อแรกเกิดขั้นเอ็กโทเดิร์มและเมโซเดิร์ม ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 12 จาก 14 12 มีน้ำคร่าม amniotic fluid ช่วยป้องกันการกระทบกระเทือนของเอมบริโอและช่วยป้องกันไม่ ให้แห้งหรือขาดน้ำได้ Allantois Allantois ลักษณะและหน้าที่ ถุงที่ยื่นออกมาจากทางเดินอาหารและไม่ได้ห่อหุ้มทั้งตัวเอมบริโอไว้ เจริญมาจากเนื้อเยื่อแรกเกิดชั้นเมโซเดิร์มและเอนโดเดิร์ม มีหน้าที่ในการเก็บสะสมของเสียพวกกรดยูริกในสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ปีกและมีหน้าที่ เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนแก๊ส ถุงไข่แดง yolk sac ลักษณะและหน้าที่ เจริญมาจากเนื้อแรกเกิดชั้นเมโซเดิร์มและเอนโดเดิร์ม มีหน้าที่ในการสะสมไข่แดง yolk สำหรับเป็นอาหารของเอมบริโอ ในมนุษย์มีหน้าที่ในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดช่วยที่อยู่ในครรภ์ การเจริญของมนุษย์ Human Development การเจริญของมนุษย์มีลักษณะคล้ายกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมส่วนใหญ่ที่มีการเลี้ยงดูตัวอ่อนใน ครรภ์มนุษย์มีระยะเวลาการตั้งครรภ์โดยเฉลี่ยประมาณ 9 เดือน โดยนับตั้งแต่เวลาที่เกิดการปฏิสนธิจนถึง ตอนคลอด laboring ออกมา การปฏิสนธิของมนุษย์จะเกิดขึ้นที่บริเวณท่อนำไข่ oviduct ได้เป็นไซโกตหลังจากนั้นไซโกตจะเข้าสู่การ cleavage และได้เป็น embryo ระยะ 2 เซลล์ภายใน 24 ชั่วโมง embryo จะยังคงการแบ่งเซลล์ในขึ้น ตอนการ cleavage ไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้เป็นระยะ morula morula ถัดจากระยะ morula embryo มนุษย์จะเข้า สู่ขั้นตอนถัดมาถือ blastulation และเรียก embryo ระยะนี้ว่า blastocyst ซึ่งประกอบขึ้นจากเซลล์2กลุ่ม คือ trophoblast ซึ่งจะเจริญไปเป็นรก chorion และถุงน้ำคร่ำล้อมรอบ embryo และ inner cell mass ที่ ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 13 จาก 14 13 เจริญไปเป็น embryo ต่อไปเมื่อเวลาผ่านไป 7 วันนับจากการปฏิสนธิ blastocyst นี้จะเข้าไปฝัดตัวที่ผนัง มดลูกชั้นใน ดูภาพประกอบ รกเป็นส่วนที่เจริญมาจาก chorion ของ embryo กับผนังมดลูกชั้นในของแม่ โดยเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนสารต่างๆ เช่นอาหารแก๊สออกซิเจน รวมถึงขับถ่ายของเสียระหว่างแม่ กับลูกผ่านทางโครงสร้างของสายสะดือ umbilical cord ซึ่งภายในสายสะดือมีหลอดเลือดเวน umbilical vein หนึ่งเส้นสำหรับนำอาหารแก๊สออกวิเนจากรกมาเลี้ยงยัง embryo และหลอดเลือด artery umbilical arteries สองเส้นที่ทำหน้าที่นำของเสียและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จาก embryo กลับไปที่รกได้ นอกจากบทบาทในแง่ของการแลกเปลี่ยนสารระหว่างแม่กับลูกแล้ว รกยังทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนชนิดหนึ่งคือ Human Chorionic Gonadotropin HCG ซึ่งจะหลั่งออกมามากในช่วงเดือนที่ 2 ถึงเดือนที่ 3 ของการตั้งครรภ์แล้วจะเริ่มมีปริมาณลดลง HCG มีบทบาทในการรักษาสภาพของผนังมดลูกชั้นในไว้ไม่ให้ หลุดออกมาแต่หลังจากผ่านไป 3 เดือนแล้วรกจะสามารถสร้างโปรเจสเตอโรนและเอสโตรเจนได้เอง โดยตรงทำให้สามารถรักษาความหนาของผนังมดลูกได้จนกระทั่งทารกคลอดออกมา ในช่วง 2-3 สัปดาห์หลังการปฏิสนธิ embryo จึงจะเริ่มขั้นตอนแรก gastrulation ขึ้นหลังจากนั้น จึงเริ่มมีการเจริญของระบบประสาท neurogenesis และมีการพัฒนาของสมองส่วนต่างๆ ได้ประมาณ 3.5 สัปดาห์หลังการปฏิสนธิจะกิจการพัฒนาของระบบหมุนเวียนเลือดหลังจากนั้นก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของทางเดินอาหารและระบบต่างๆ มากขึ้นจนกระทั่ง embryo มีอายุประมาณ 8 สัปดาห์ หรือ 2 เดือน embryo จะมีอวัยวะต่างๆ ครบทุกระบบอวัยวะเรียก embryo ระยะนี้ใหม่ว่าฟีตัส fetus เมื่อครบ 3 เดือนแรก first trimester ฟีตัสจะมีอวัยวะสืบพันธุ์ที่เห็นได้ชัดเจนขึ้นจนสามารถ แยกเพศได้กระดูกสันหลังเริ่มเข้ามาแทนที่ notochord สำหรับในช่วง 3 เดือนต่อมาฟีตัสจะเริ่มมีการพัฒนาของอวัยวะต่างๆ มากขึ้นเช่นเริ่มได้ยินเสียงการเต้นหัวใจจากหูฟัง stethoscope ส่วนช่วง 3 ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 14 จาก 14 14 สุดท้ายเป็นช่วงที่ฟีตัสมีการเจริญเติบโตและการพัฒนาของอวัยวะต่างๆสูงสุดจนกระทั่งครบ 9 เดือน ทารกจะคลอดออกมาจากท้องแม่ได้ การเกิดแฝดสามารถแบ่งออกได้เป็น2แบบคือแฝดแท้ monozygotic twin หรือ identical twins เกิดจากการปฏิสนธิของเซลล์ไข่1เซลล์และสเปิร์ม1เซลล์ทำให้ได้เป็นไซโกต1เซลล์เท่านั้น แต่เมื่อเจริญเป็น embryo อาจเกิดการแยกออกเป็น2เซลล์หรือ2 inner cell mass ทำให้ได้เป็น embryo 2ตัวที่มีพันธุกรรมและลักษณะต่างๆเหมือนกันชัดเจนโดยทั่วไปแล้วแฝดแท้จะแยกออกมาเป็นทารก2คนได้แต่ในบางกรณีแฝดทั้งสองอาจมีบางส่วนของร่างกายอยู่ติดกันเรียกว่าแฝดสยาม Siamese twins หรือ conjoined twins สำหรับกรณีของแฝดเทียม dizygotic twins หรือ fraternal twins เกิดจากสเปิร์มมากกว่า1เซลล์ปฏิสนธิกับไข่มากกว่า1เซลล์ทำให้ได้ไซโกต2เซลล์หรือมากกว่า ดังนั้น แฝดเทียมที่เกิดขึ้นจึงมีลักษณะและพันธุกรรมที่แตกต่างกันเพราะเกิดจากไข่และสเปิร์มคนละเซลล์กัน ชีววิทยาม.4 ม.6 บทที่ 17 การ